สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมพันธุ์พลุแตกครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นรายการสดๆครับ เป็นที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีการจับรางวัลอย่างยิ่งใหญ่ เป็นการแจกมือถือที่เยอะที่สุดในโลกทีเดียวเลยนะครับ แน่นอนครับ คนแจกเป็นใครไม่ได้ครับ คุณตุลครับ สวัสดีครับ
เอา บอกเลยคุณพังบอกเลย
โอ้โหวันนี้คุณตุลมาเองเลยนะครับผมอ่ะ
บอกเลยผมแจกตลอดแจกตลอด
เห็นว่าวันนี้จะมาแจกรางวัลในรายการข่าวด่วนชวนยิ้มของเราด้วยนะฮะ
อาจใจแล้วใจแล้วคุก
เอาละครับ วันนี้ย้ำอีกครั้งว่าคุณจะมาแจกอะไรครับคุณตุลครับ
มาแจกโทรศัพท์เยอะที่สุดในโลกมั่นใจ
เอาละครับ ตอนนี้มีรหัสนะฮะและ
ได้เบอร์แล้วได้เบอร์แล้ว
คุณตุลจะโทรไปหาผู้โชคดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่รอลุ้นอยู่นะฮะสดๆในรายการของเราครับอ้าวสายแรกนะครับ
Hello.
อ้าวรับแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
Hello.
บอกเลยใครอ่ะ
เอาซีกาแฟกาแฟกาแฟสแตมฟอร์ดบริดจ์
สงสัยอยู่อังกฤษฮะ
You speak slow slow okay?
You were welcome so far.
You what is your name?
My name is Baba Blue.
บาบาบลูป่ะฮะน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับโอ้โหนี่ชาคุณถึงต่างชาติเลยนะครับ
Blue. เดี๋ยว
ให้ติดต่อทีมงานไหมครับ
you just a moment please คุยกับเขาหน่อย
โอเค As a promise profit control
What's the smell, smell, smell the ball?
at promise and profit get
Oh, it's potamus.
โอเคให้ birthday เผื่อวันเกิดไม่เจอเขาครับผม เอาละครับสายต่อไปนะครับจะเป็นใครนะครับ ดังมากเลยนะครับ ฮะ
เออ เหรอ เออ เหรอคุณชื่ออะไรอ่ะ
เสียงอะไร เหมือนโทรคุยกับชักโครก
เดี๋ยวคุณนักข่าวช่วยคุยกันผมรู้สึกว่าเสียงมันคุ้นๆ
สวัสดีครับ แค่บอกชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับเดี๋ยวคุณตุลจะไปแจกถึงที่เลยครับ
อืม
คือ ไงช่วยหรี่โทรทัศน์ได้ไหมครับสัญญาณมันเข้ามา มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านเหรอครับ สงสัยมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้าน ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับผม ผมว่าเสียงมันแปลกๆนะฮะ
ขอฟัง
เหมือนผมเคยได้ยินในหนังหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเหรอ คุณนักข่าว คุณนักข่าว
ครับ
เสียงนี้ผมเคยดู
ครับ
MBI
MBI หรือ MIB
MIB มันเป็นเหมือนเสียงต่างดาวอ่ะ
คุณกำลังบอกว่านี่ คุณโทรไปหามนุษย์ต่างดาว
อย่าบอกนะมนุษย์ต่างดาวก็กินชาผมอ่ะ
ยังไงดีครับ
ทำไงอ่ะ
เฮ้ย โอ้โหมาจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คนตาย คุณผู้ชมครับ คุณตุลนะฮะ ได้ไปพร้อมกับมนุษย์ต่างดาวเอาหมดแล้วนะครับอ่ะวันนี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม